สวัสดีครับเพื่อนพี่น้องประชาชนที่มีหัวใจรักอาชีพอิสระทุกท่านนะผมช่างใหญ่กำเนิดครับผม ยืนอยู่ที่ร้านกำเนิดซาลอนนะครับปากซอยพหลโยธิน 52 ตรงข้ามตลาดสดยิ่งเจริญเขตสายไหมกทมอยู่ใกล้ กองทัพอากาศโรงพยาบาลภูมิพลและก็สน.บางเขนนะอยู่หลังสนามบินดอนเมืองนะครับผมอยู่เส้นพหลโยธินนะครับวันนี้ผมจะมาสอนตัดผมรองทรงสูง นะครับนวลกลืน เป็นธรรมชาติไม่ขาวนะครับ แล้วก็วันนี้ผมได้รับเกียรติจากนะครับคุณสัน สะพานใหม่นะครับเป็นลูกค้าประจำ ขออนุญาตถ่าย วิดีโอลง YouTube สอนเพื่อนๆ ท่านไม่เคยให้นะครับแต่วันนี้ช่างใหญ่ ขออนุญาตแบบไม่ต้องถ่ายเห็นหน้านะครับซึ่งพี่สันก็ยินดีที่จะเป็นนายแบบให้กับพี่ๆน้องๆได้ความรู้กันนะวันนี้ก็มาเริ่มลุยเลยนะครับ ไม่ได้ตัดกี่เดือนแล้วพี่
ตั้งแต่คราวนั้นครั้งสุดท้ายเลย
กี่เดือนแล้วประมาณ
ครึ่งปีแล้วมั้ง
ครึ่งปีเลยเหรอ
ได้ไหมพี่ว่า
ไม่ถึงหรอกผมว่าถ้าครึ่งปีพี่ต้องถึงบ่าแล้วพี่
โอ้โหใช่ถ้ายาวเร็วนะ
ใช่ไหมโอ้แต่นานๆทีตัดนะครับเพราะว่ายุ่งกับงานใช่ไหมพี่ลดน้ำหนักด้วยลงไปหลายโลเลย มาลุยเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวช่างใหญ่หยอดน้ำมันก่อนนะครับก่อนที่จะใช้งานปัตเตอร์เลียนทุกครั้งนะครับอย่าลืมนะครับหยอดน้ำมันนะครับ มุมปัตเตอร์เลียนด้านซ้าย ตรงกลางหยดหนึ่งด้านขวาหยดหนึ่งหรือจะหยอดหยดหนึ่งตรง หยอดหยดยาวๆบริเวณมุมด้านซ้ายแล้วก็เปิดนะครับ ทำไมถึงตะแคงเพื่อให้น้ำมันมันไหลลงมา ไหลลงมาเอาลุยเลยนะครับ ผมจะใช้นะครับ ผมจะใช้รองฟันเบอร์3นะ รองสูงๆนะครับกรอบทรงอย่างนี้เลยนะครับกรอบทรงอยู่บริเวณกลางไปคิ้วกลางคิ้วนะหรือว่าเลยจุดขมับขึ้นมานิดนึงนะครับ เลี้ยวก็เลี้ยวลงมานะครับ เป็นทุยสูงนะครับ รองทรงสูงทุยสูง นวลกลืนเป็นธรรมชาติลุยเลยครับพี่น้อง นะครับ ผมใช้หวีล็อกเส้นผมไว้นะครับ ล็อกไว้ ไถไปเลยครับ นะครับ ไถเลี้ยวซ้ายไถตรงๆนะครับ แล้วก็ไถเลี้ยวขวานะครับ กรอบทรงอย่างนี้นะครับ นะครับ ผมหนาก็ต้องไถย้ำๆหลายๆรอบนะครับเนื่องจากผมลูกค้าหนามากนะครับ นะครับ กรอบทรงนะครับ ต้องไถย้ำๆหลายๆรอบนะ ครับ กรอบทรงครับได้กรอบทรงนะครับเลี้ยวลงนะครับทำไมต้องเลี้ยว ก็เพราะว่าเพื่อรักษาความทุยนะครับ ไม่อย่างนั้นทุยหายเกลี้ยง นะครับทุยอยู่นี่นะครับเนี่ย เหนือไปหูเลยนะครับ ไถครับไถ ถึงกรอบทรงแล้วก็เลี้ยวออกนะครับ นะครับ ไถย้ำๆหลายๆรอบหน่อยนะครับ เพราะว่าผมหนานะครับ ไถแล้วก็เหินออกนะครับหรือว่าเผยฟันปัตเตอร์เลียนออกนั่นเองครับถึงกรอบทรงแล้วเลี้ยวออกนะครับ เลี้ยวออกนะครับ หรือเลี้ยวเข้าหาตัวเองก็ได้ นะครับ ถามว่าตัดยากไหมตัดรองทรงสูงนวลคืนเป็นธรรมชาติไม่ยากครับ ขอให้เพื่อนๆเข้าใจนะ นะครับ ทำไมถึงต้องไถเป็น รองทรงสูงนะครับ ทุยสูงเพราะอะไรนะครับ เพราะลูกค้านะครับ พี่สันเขา นานๆทีตัดผมนะ ถ้าไปไถรองทรงต่ำ <laughs> โอ้ยเดี๋ยวก็ยาวแล้วใช่ไหมพี่สัน
ใช่ใช่
นะครับยิ่งพี่สันทำงานนอกสถานที่ออกจากบ้านไปทำงานมันก็ร้อนนะช่วงนี้
ใช่
จะสุกอยู่แล้ว ลำปางเดี๋ยวนี้ก็ต้องเท่าไหร่ จากที่หนาวมากเดี๋ยวนี้เป็นร้อนมากร้อนไปเท่าไหร่44องศา44องศานี่ยังสุกแล้วนะ <laughs> กรุงเทพก็ร้อนนะครับพี่น้องไม่ใช่ว่า ร้อนเฉพาะลำปางนะครับ กรอบทรงอย่างนี้นะครับกรอบทรงนี้นะครับ ไถขึ้นไปนะครับ ไถย้ำๆซ้ำๆนะครับ กดหูลูกค้าลงนะครับ ความยาวข้างหน้าอย่าไปยุ่งนะครับเอาออกนิดเดียวนะครับตกลงลูกค้ากับคุณสันไว้แล้วว่าจะออกแค่เซนเดียวนะครับเอาแค่นี้พอนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ บริเวณด้านหน้านะครับ เราจะยุ่งเก็บไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเอากรรไกรแต่งเอานะครับ ได้นะครับกรอบทรงเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เปลี่ยนรองฟันเลยนะครับ เบอร์3นะครับ เบอร์3ผมใช้ที่เปลี่ยนมาใช้รองฟันเบอร์ 1.5 นะหรือว่า1 ครึ่งนั่นเองนะครับ ค่อยๆลดลงมานะครับ วันนี้จะใช้รองฟันนะครับ วันหน้าผมจะ ตัดสอนด้วยหวีนะครับ ให้ดูหลากหลายนะครับ แต่วันนี้จะสอนผสมผสานกันนะครับ ไถนะครับ ผมไถนะครับ 1.5 ชนเบอร์3เลยนะครับถามว่าใช้รองฟันเบอร์2เปิดทรงได้ไหมก็ได้ครับ มันก็จะสั้นกว่านี้อีก นะครับมือใหม่แนะนำให้ใช้เผื่อๆไว้หน่อยนะครับ ใช้รองฟันเผื่อๆไว้หน่อย ครับไถเผื่อๆไว้นะครับทุกอย่างต้องเผื่อนะ บางทีเราเผื่อไว้นะครับความยาวลูกค้าสั่งออก นิ้วหนึ่งครับเราเผื่อเป็นนิ้วครึ่งลูกค้าบอกว่าโอเคแล้วก็มีนะ ลูกค้าสั่งออก2นิ้วนะครับเราเผื่อไว้3นิ้ว ลูกค้าว่าโอเคแล้ว ก็ต้องโอเคกับลูกค้านะ อย่าไปฝืนนะครับหรือว่าจะไปขัดใจลูกค้านะเพราะลูกค้าเป็น คนจ่ายเงินนะเป็นนายจ้างนะครับเราเป็น นะครับ เราเป็นผู้รับจ้างนะครับออกแบบทรงผมนะครับเป็นงานศิลปะนะ นี่ครับด้านหลังครับไถ ครับไถเหินชนเบอร์3เลยครับ เบอร์3เป็นตัวนะครับบุกเบิกนะครับ เป็นตัว กำหนดความสูงของรูปทรงนะครับ ถามว่ามันช่วยอะไรได้บ้างอ่ะมันก็ช่วยได้แค่กำหนดความสูงกรอบทรงแค่นั้นเองนะครับเบอร์3นะครับ เดี๋ยวเรามาลงรายละเอียดด้วยรองฟันนะครับ กดหูลงครับไถนะครับ ง่ายๆนะ ครับขอบทรงนี้ครับ ไถชนเลย นะครับ กดหูลงครับ ไถ นะครับ ลูกค้าผมบางข้างบนผมบางแล้วก็ นะครับศีรษะนะครับ หรือว่าทั่วๆไปก็เรียกว่าหัวล้านนะครับแต่ว่าพี่สันนะไม่ได้หัวล้านนะเป็นผมที่บางนะครับเป็นผมที่มีเส้นเล็กแล้วก็บางนะแต่ผมลูกพี่สันจะมาหนาอยู่ช่วงบริเวณข้างๆเยอะมากเลยใช่พี่เต็มเลยมันน่าจะไปขึ้นข้างบนนะพี่มันไม่ขึ้นมันมาขึ้นเต็มเลย คืออุดมสมบูรณ์ตรงนี้เต็มเลยนะครับเพราะฉะนั้นมันก็ถ้าอยากจะ ผมเยอะๆก็ต้องมีการเขาเรียกว่าปลูกเส้นผมนะลูกค้าผมอ่ะเขา
อืม
ไปปลูกเส้นผมนะหมดไป90,000
เนี่ย <laughs>
แต่ให้ผมตัดให้ผมย้ำ ผมก็ทำไมเขาย้ำจังย้ำให้สับตรงนี้บางๆหน่อยข้างหน้าบางๆหน่อย
เพราะว่า
ผมก็ไม่สนใจแล้วผมก็ไม่รู้ด้วยว่าเขาปลูกผมมาแต่ว่าเขามาตัดผมประจำ เขาบอกว่าพี่รู้ไหมว่าผมปลูกผมมาผมไม่รู้เลยเขาตัดเขาให้หมอเนี่ยให้หมอเนี่ยผ่าตัดเนื้อผมที่อยู่ข้างหลังใบหูตรงนู้นตรงนี้เอามาเย็บใส่ตรงเนี้ย
อ๋อ
ทีนี้ผมขึ้นเต็มเลย
แล้วข้างบนนะครับตรงกลางนะ
ข้าง หมายว่าตรงไหนมันบางเขาก็
อ๋อไปเอาไป
เอาไปเย็บตรงนั้น
อ๋อ
แล้วทีนี้ผมมันก็ขึ้นแบบชี้ๆไง โดดๆออกมาเห็นว่าเอ๊ะทำไมมันผิดธรรมชาตินะ
แปลกๆอ๋อ
ผมก็เลยเอ๊ะทำไมเป็นอย่างนี้เขาก็บอกผมไปปลูกมาครับพี่90,000ผมเพิ่งรู้ <laughs> นอกเรื่องนิดนึงนะเพื่อนๆนะ ลูก แต่ว่าเขาก็ผมหนาขึ้นก็โอเคก็หล่อขึ้นนะครับหลังจากนะครับเราใช้รองฟันเบอร์ 1.5 แล้วผมก็ใช้เบอร์ 0.5 เลยนะครับ ใช้รองฟันเบอร์ 3 เบอร์ 1.5 แล้วก็เบอร์ 0.5 เลยนะเพื่ออะไรครับเก็บขอบด้านข้างเลยผมไถขึ้นมานะครับ ไถขึ้นเลยตั้งแต่จอนขึ้นมาเลยครับหรือกดหนังศีรษะ กดจอนไว้ดึงขึ้นเลยครับ ไถเหินขึ้นไปเท่าไหร่1 นิ้วประมาณ1 นิ้วครับนับจากไหน1 นิ้วครับนับจากนะครับ นับจากเหนือใบหูขึ้นไปเลย ไถเหินนะครับ เชื่อมเบอร์ 1.5 เลยนะ นะครับบริเวณหน้า หางคิ้ว กดหางคิ้วลงแล้วค่อยๆตวัดขึ้นนะครับ ครับเพราะว่า ลูกค้าที่ ผิวหนังนะครับจะมีความ ตึงเหี่ยวย่นไม่เหมือนกันนะครับเราก็ต้องระมัดระวังนะ บริเวณนี้ไถขึ้นครับใช้มุมระยะด้านซ้ายครับ ไถขึ้นมาเลยนะครับ เหมือนเราไถขาวปกตินะครับ แต่ว่าเขาไม่เอาขาวนะครับ นะครับ ตรงนี้หนาใช่ไหมครับ หนา นะครับ เดี๋ยวบริเวณนี้เดี๋ยวใช้หวีเก็บ ค่อยๆไถนะครับ ไถ นะครับไถเหินๆขึ้นนะครับ แล้วมุมเลื่อนด้านขวา มันจะมีดำๆอย่างนี้เดี๋ยวจะจัดการให้ดู เราไถตีนผมก่อนนะครับ ภาษาช่างเขาเรียกว่าตีนผมนะบริเวณเนี้ย ถ้าภาษาสุภาพนะก็ บริเวณผมบริเวณท้ายทอยนะครับ บริเวณช่วงกรอบทรงข้างล่างนะครับ แต่ช่างใหญ่จะใช้สองภาษาเลย ทั้งภาษาช่างภาษาชาวบ้านภาษาง่ายๆ ให้เพื่อนๆได้เข้าใจกันนะครับ ผมใช้มุมเลื่อนด้านขวาครับไถ นะครับเพื่อนๆบางท่านก็ใช้ 0.5 เนี่ย ตัดเป็นร้อยๆหัวครับทีนี้บริเวณนี้มันบางนะครับจนไม่มีอะไรเหลือแล้ว ก็ต้องมีการเปลี่ยนนะครับต้องซื้อใหม่นะ เพื่อนๆอย่าไปดันทุลังใช้นะมัน ทำให้เราเสียเวลานะครับ ข้างๆครับไถเลย ไถให้ขาวขึ้นมานี่เลย นะครับไถขึ้นมาประมาณนี้ครับ1 นิ้ว มันจะนวลๆนะครับ เราจะจัดการยังไงตรงที่มันเป็น สองทางเลือกครับจะใช้หวีนะครับบริเวณกลางใบหวีบริเวณกลางหรือว่าจะใช้รองฟันก็ได้ครับผมจะใช้รองฟันนะง่ายๆถอยมาครึ่งนึงครับ ถอยหูปากมาครึ่งนึงนะครับ ถ้าเป็นแบตเตอรี่ยี่ห้อพวกบับเบิลเบนนี่ก็ถอยมาสัก1แป๊กหรือ2แป๊กนะครับค่อยๆไล่ขึ้นไปนะครับถอยขึ้นไปนะครับ ถอย นะครับบริเวณนี้นะครับ ถ้า ไถตาม step อ่ะ มันก็จะไม่ยากนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆมีความชำนาญแล้วนะครับก็ก๊อปปี้ช่างใหญ่แป๊บเดียว รู้เรื่องเลยนะครับ ว่าช่างใหญ่สอนอะไรบ้างนะครับแต่ถ้าเป็นมือใหม่ก็ นะครับไปเรียนกับครูบาอาจารย์ให้มันเรียบร้อย ให้มีหลักมีเกณฑ์นะ เยอะแยะครับอาจารย์เก่งๆทั่วประเทศไทยเยอะแยะเลย นะครับ ครับ หลังจากนะครับ จัดการเรื่อง ความนวลเรียบร้อยแล้วนะครับ มันมีสองทางเลือกครับระหว่าง จะเก็บตีนจะเก็บ ขนนะครับอยู่ท้ายทอยหรือจะเก็บเหลี่ยมก่อนนะครับเลือกเอาแต่ช่างใหญ่นะครับจะจัดการทั้งสองอย่างไปพร้อมกันเลยนะ จะได้ไม่เสียเวลานะครับ ผมจะเก็บนะครับตีนผมไปด้วย เก็บเหลี่ยมไปด้วยนะครับไถนะครับใช้ฟันปกตินะปรับหูปกติเลยนะครับ ไถนะครับไถขึ้นมาเลย นะครับ ไถขึ้นมา เลี้ยวครับ เลี้ยวอ้อมไปหูเลยบริเวณนี้ก็นะครับใช้มุมเลี้ยวด้านซ้ายครับ เก็บนะครับ ง่ายๆ นะครับเพราะผมใช้ ด้านทำไมต้องใช้ด้านหนาครับเพราะว่า เราเขาไม่เอาขาวนะครับ ตั้งหวีขึ้น ตั้งหวีขึ้น180องศาครับแล้วโยกออกมานิดนึงเป็น170องศาแล้วปาด นะครับผมจะปาดให้ดูนะ ซูมมาใกล้ๆนะครับ100นะครับ นี่180องศาใช่ไหมโยกออกมานิดนึงครับเพื่อรักษาความยาวนะครับถ้าไม่โยกนะครับมันจะสั้นเกินไปนะ มันดูไม่เหมาะสมนะครับไม่สมกับ บุคลิกไม่สมกับหน้าที่การงานของลูกค้านะมีปัญหานะ พยายามเผื่อๆนะครับทุกอย่างต้องมีการเผื่อนะ เผื่อเหลือเผื่อขาดนะครับ นะครับดูนะดูเหลี่ยมนะครับเล็งดีๆนะครับ เรามองใช้กระจกเป็นพี่เลี้ยงนะครับ ช่างใหญ่ตั้งหวีนะครับ180องศา แล้วก็มีการเอียงหวีครับนอนหวีด้วยนะครับเอียงหวีนอนหวีนะครับด้วยเก็บนะครับ มาไปเรื่อยๆนะครับบริเวณนี้นะครับต้องเก็บนะ ครับนอนหวีครับ ช้อนขึ้นนะครับ1 2 3นะครับ นับ1 2 3นะครับยกลอยๆนะ ครับ เราอย่าไปอาศัยแต่ลองฟันนะครับ อาจารย์บางท่านเขาก็สอนใช้หวีอย่างเดียวนะครับ ลูกศิษย์ก็อึดอัดนะนักเรียนก็ใจจะขาด เห็นช่างใหญ่สอนอะไรที่มันง่ายๆไปแอบใช้อาจารย์ก็ด่า <laughs> ทรมาน นะครับเพื่อนๆที่ มีประสบการณ์นะครับมีชั่วโมงบินสูงแล้ว นะครับก๊อปปี้ช่างใหญ่เต็มที่เลยนะครับ ช่างใหญ่บอกให้ใช้อะไรก็ใช้ไปเรียนรู้ไป นะครับดูหลายๆอาจารย์นะอย่าไปดูช่างใหญ่คนเดียวนะ คนที่เป็นอาจารย์เก่งๆกว่าช่างใหญ่เยอะแยะนะไปก๊อปปี้ท่านเลยนะครับ ถ้าอาจารย์ทุกท่านเนี่ยมาออก YouTube ลง YouTube นั่นก็คือท่านก็ คือให้ฟรีอยู่แล้วนะ นะครับ พยายามนะครับแต่งทรงให้เป็นตัว U นะเอาสวยๆนะครับบริเวณนี้ครับ ตั้งนะครับหวี180องศาแล้วโยกมานิดนึงนะครับถ้า slow motion จะดูอย่างนี้ครับช้าๆจะไปอย่างนี้นะครับแต่ถ้าดูเร็วๆจะไปอย่างนี้จะไปอย่างนี้ ไปเรื่อยครับเดินหวีครับ เดินหวีไปเรื่อยๆนะครับ เดินหวีไปเรื่อยๆนะครับ นะครับ บริเวณนี้มันดำใช่ไหม ดำก็นอนครับแล้วปาดออก มองเห็นไหม มองเห็นไหม นี่ครับปาดออกนะ ครับ ไม่ได้แนบนะครับช่างใหญ่ดึงออกมา170องศานะครับ ปาดนะครับ ผมใช้มุมปัตเตอร์เลียนด้านขวาเท่านั้นนะครับเพื่อนๆนะ อย่าใช้มุมปัตเตอร์เลียนด้านซ้ายนะครับ อีกอย่างนะครับข้อควรระวังนะครับ บางท่านนะครับชอบไถแล้วชอบหักนะ ช้อนแล้วก็หักหวีนะครับมันจะทำให้ผมเป็นร่องนะผมเป็นขั้นเป็นบันไดนะไม่สวยนะให้เพื่อนๆระวังด้วยนะ ลูกศิษย์ช่างใหญ่ทุกคนก็ช่างใหญ่ก็เตือนทุกครั้งครับที่ เรียนกับช่างใหญ่นะครับช่างใหญ่จะ ดุตลอดเลยนะครับชอบลืมกัน นะครับ นะครับ ตัดนะครับ ตัดให้เป็นธรรมชาตินะครับตัดให้ สวยงามเป็นธรรมชาตินะตัดเหมือนจะยากนะ ครับแต่ช่างใหญ่ว่ามันง่ายยิ่งกว่าปอกกล้วยเข้าปากอีกนะ ครับมันต้องมีครูบาอาจารย์สอนนะเพื่อนๆนะ ไม่ใช่อยากจะเรียนก็เรียนครับ อยากจะตัดก็ตัดไม่ใช่งั้นนะ ขนาดตัดขนหมายังต้องไปเรียนเลยใช่ไหมพี่สัน ไม่ใช่มาเรียนกันง่ายไม่งั้นหมากัดนะ <laughs> หมาดุกว่าคนอีกนะ นึกไหมพี่โอ้ย เดี๋ยวเรียนตัดขนหมาก็หลายหมื่นนะไม่ใช่ถูกๆนะพี่
ค่าตัดแพงกว่าคนอีก
แพงกว่าคนอีก ตัดขนหมาเท่าไหร่ ช่างอู้ตัดขนหมาทีเท่าไหร่
เล็ก350 380
นี่ตัวเล็กนะ ถ้าตัวใหญ่
ตัวเล็กก็คือพวกชิสุอะไรพวกเนี้ย
แต่ถ้าตัวใหญ่ๆ
ไม่เกิน10 โล
ถ้าตัวใหญ่ก็แพงอยู่
พุดเดิ้ลก็700 800
โอ้ตัดแพงกว่าคนอีก
พันนู่นน่ะ
แต่ช่างใหญ่ขอตัดคนดีกว่า <laughs> ไม่กัด ใช่พี่
ไม่กัดมันฟ้องได้นะ
จะฟ้องได้ใช่ไหม ก็ทำให้ดีเขาก็ไม่ฟ้องหรอกนะครับ
ช่างใหญ่ไม่โดนอยู่แล้ว ชัวร์อยู่แล้วอืม
นะครับ โอเคนะครับก็จะได้นะครับรูปทรงที่สวยงามนะครับแล้วก็เป็นธรรมชาตินะครับ เวียนหัวนะ <laughs> บริเวณนี้รู้สึกดำๆอยู่นะผมจะใช้บริเวณตรงกลางนะครับ กลางหวีนะครับ บริเวณนี้มันจะไม่ยาวหรือไม่สั้นเกินไปนะครับ ครับ โยกดูซ้ายดูขวานะดูซ้ายดูขวา พอแล้ว โอเคแล้วโอเคแล้ว เดี๋ยวปัดนะครับ ช่างใหญ่ก็จะมีนะครับแปรง นะครับปัดหน้าต่างหากนะครับ บริเวณหางคิ้วเลยจะผิวเขาผิวสัมผัส จะบางนะครับไปใช้แปรงที่มันเจ็บๆมันก็ ลูกค้าก็บ่นอีกนะครับ เพราะช่างใหญ่ตัดผมแพงนะ ทุกสิ่งทุกอย่างในช่างใหญ่จะสอนเอาที่แบบอุปกรณ์นะครับการทำงานก็จะมีแต่ดีๆนะ ครับ เราไม่ได้ตัดผมหัว50 บาทนะเราตัดผมแพงนะตัดผมหัว300เดี๋ยวจะตัดเสร็จผมก็ก่อน จังหวะนี้นะครับช่างใหญ่จะชอบ ปัดกวาดเศษผมออกก่อนนะเพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าลูกค้าเขาจะพอตัดเสร็จจะเริ่มคันคอนะครับ1คันคอ2นะครับคันหน้าเพราะผมที่ตัดซอยลงไปเนี่ยมันจะหล่นลงไปหน้าใช่ไหมพี่สันแล้วมันจะเริ่มคันยิบ ลูกค้าบางคนก็ทนได้ บางคนก็บอกโอ้ยไม่ไหวช่างช่วยปัดเศษผมข้างหน้าให้หน่อยหรือว่า ช่วยเอาไดร์เป่าแรงๆให้หน่อยเงี้ย <laughs> นี่ครับ ปัดให้สะอาดนะครับ ดีขึ้นไหมพี่พอปัดแล้ว พี่สันว่าโอเค
โอเคอยู่แล้ว
โอเคอยู่แล้ว
โอ้โห
นะครับบริเวณนี้ ถ่ายออก ขนอ่อนนะครับขนอ่อนถ่ายออกนะ เราจะตีเส้นตรงๆก็ได้นะครับแต่ว่าผมไม่ตีนะผมจะให้เป็นธรรมชาตินะ แล้วผมก็จะ ทำการซอยนะ ผมบางๆเส้นเล็กอย่างนี้ไม่มีอะไรมากนะครับเพื่อนๆ ก็ซอยปลายๆออกนิดเดียวก็พอจบแล้วนะครับ ไม่มีอะไรนะครับ ระวังอย่าไปตัดผมข้างหน้าลูกค้าสั้นก็พอนะ มีปัญหานะครับเพื่อนๆนะ
เออ มาแน่
มีปัญหานะเต็มที่เขาก็ด่า แล้วก็เขาไม่มาอีกแล้วบอกว่าไปตัดร้านนี้จะซับแต่ทางสั้นไม่คุยกับลูกค้าเลยนะครับ ถ้าผมบางๆอย่างนี้นะครับ ผมตกลงกับพี่สันแล้วนะว่าจะตัดความยาวออกแค่นิดเดียวนะครับประมาณนี้นะครับ เลยคิ้วขึ้นมาประมาณสักเซนหนึ่งนะครับตัด นี่เองนะครับตัด ครับ ตัดซิกแซกหน่อยนิดนึงนะครับ คิ้วนี่พี่จะเรียนให้ผมเรียนบอกหน่อยไหม คิ้วมันมีคิ้วที่ดีๆออกมาเนี่ยจัดการให้หน่อยนะ
ครับขอบคุณครับ
เรามีบริการตัดเล็มขนคิ้วด้วยนะ ครับเป็นบริการเสริมนะ แถมให้ลูกค้าไปเลยนะเพื่อนๆนะไม่ต้องคิดตังค์ลูกค้า ครับ ครับเพื่อ ผูกจิตผูกใจแล้วก็ให้ลูกค้าติดใจนะครับว่า ไปตัดร้านอื่นมันไม่มีบริการเล็มคิ้วแต่งคิ้วเลย มาร้านนี้ ตัดกับช่างคนนี้นะครับ มีบริการตัดคิ้ว ตัดแต่งขนคิ้วตัดแต่งหนวดแต่งเครา แม้กระทั่งนะครับขนจมูกยังบริการให้เขาเลยโอ้โหมันสุดยอดมากเลยนะครับเขาก็จะติดอกติดใจนะเพื่อนนะ ครับ ผมเนี่ยครับผมอยู่ข้างหน้าเขาเนี่ยมันเป็นผมส่วนข้างหน้านะ ถ้าเราหวีหากรอบทรงแล้วตัดเนี่ย ผมเขาจะหายทันทีเลยเพราะฉะนั้นนะครับที่มันยาวๆมาเนี่ย เราไม่ต้องยุ่งนะ ต้องเก็บไว้นะครับเพราะว่าถ้าเราโยกมาหากรอบทรงแล้วตัด อย่างที่คลิปที่มันผ่านมาเนี่ย สั้นนะครับเพื่อนๆระวังนะไม่เกี่ยวนะครับต้องเก็บไว้นะครับเราจะดึงมาตัดเฉพาะกรอบทรงที่ เป็นผมที่มันเป็นกรอบที่มันอยู่ข้างบนเนี่ยลากออกมา ตัดซอยได้ตรงนี้นะ ตรงนี้ไม่ต้องยุ่งตรงนี้นะครับ โอเคนะครับตรงนี้ เราแค่หวีหากรอบทรงแล้วตัดจบ วันนี้ช่างใหญ่พูดเยอะมากเลย รู้สึกเมื่อย ดูนะ ครับนะครับนิดเดียวนะครับ ใจเย็นนะครับไม่ต้องรีบนะครับหวีหากรอบทรงครับหวีมากรอบทรงเลยกรอบทรงแล้วตัดนะครับ เป็นมาตรฐานอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆที่สนใจจะเรียนกับช่างใหญ่นะครับ ไม่มีพื้นฐานก็ช่างใหญ่ให้เรียน30วันนะ ค่าเราเรียนอยู่ที่ 15,000 บาทอุปกรณ์ซื้อเองไม่เกิน 20,000 นะ แล้วก็เตรียมงบประมาณในการ จ่ายค่าหัวหุ่นคนจริงด้วยนะ ผมจะจ้างนะครับมอเตอร์ไซค์รับจ้างหรือว่าพี่ๆน้องๆที่อยู่ย่านสะพานใหม่นะครับมาเป็นนายแบบมาเป็นหัวหุ่นให้นักเรียนได้ตัดนะ ต้องเตรียมเงินจ่ายไว้อีกประมาณ 6,000 นะครับ แล้วก็ เตรียมเวลามานะครับ อุปกรณ์ต้องครบนะครับถ้าอุปกรณ์ไม่ครบช่างใหญ่ไม่รับสอนนะ เพราะว่ามันสอนกันลำบากนะครับไปยืมใครก็ไม่ได้ด้วยเขาไม่ให้ยืมนะ ครับ ต้องละเอียดนะครับเพราะว่ามาเรียนกับช่างใหญ่เนี่ย ทำงานแบบ สุกเอาเผากินหรือว่าทำงานไม่หยาบๆเนี่ยนะครับ ช่างใหญ่ไม่ให้ผ่านนะครับ ช่างใหญ่เหมือนดูเหมือนจะละเอียดใน YouTube ใช่ไหม มาเจอตัวจริงละเอียดยิ่งกว่า YouTube อีกนะครับ เพราะว่าช่างใหญ่สอนทั้งผมหญิงผมชายนะครับ บริเวณนี้ก็ยก center ขึ้นมาเลยนะครับ เล็มๆออกนะครับนิดเดียวพอนะ โยกไปนั่น ขวานะครับเล็มออกนิดเดียว นะครับ แล้วก็โยกมาทางซ้ายนะครับตัด นิดเดียวนะครับ ข้างบนนะครับ รวบนะครับขึ้นมา ตัดออกแค่ เส้นเดียว พอจบแล้วนะครับ เดี๋ยวลูกค้าไปจัดทรงแล้วก็ไดนะครับแล้วก็มันก็ไม่มีอะไรนะครับไดก็สระผมเสร็จแล้วก็ไดแล้วก็มาเก็บขอบด้านข้างนิดหน่อยนะครับก็จบแล้วนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับพี่สันนะครับลูกค้าประจำที่อนุญาตให้ช่างใหญ่ถ่ายทำวิดีโอนะครับ ให้ เพื่อนๆได้ความรู้นะครับก็ขอให้พี่สันนะครับอายุมั่นขวัญยืนนะครับถูกหวยรางวัลที่1นะครับ30 ล้านนะ แล้วก็ไม่รู้ชอบซื้อหวยผมไม่รู้ <laughs> ไม่ชอบรวยอยู่แล้วรวยอยู่แล้วนะ แล้วก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเดินทางปลอดภัยนะครับแล้วก็พบเจอแต่คนดีๆแล้วก็กินอาหารดีๆแล้วก็มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงอายุยืนๆนะครับก็ขออานิสงส์ในการก็ขอให้อานิสงส์ในการเป็นนายแบบ ให้กับเพื่อนๆในวันนี้เนี่ยให้พี่สันนะครับ มีร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์กินอิ่มนอนหลับใช่ไหม นะครับแล้วก็รวยๆรวยๆนะ
ขอบคุณนะครับอืม
วันนี้ก็
ขอบคุณครับ
ครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแหละ ก็สระผมแล้วก็มาเป่านะครับแล้วมาเก็บเรียบขอบนิดๆหน่อยๆนะครับแค่นี้ ก็จบแล้วก็ใส่ปอมเมียดใส่มูสใส่ยิวใส่โฟมตามที่ลูกค้าสั่งนะครับเพื่อนๆชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่างใหญ่และทีมงาน ทำคลิปวิดีโอดีๆนะครับ ต่อเนื่องไปนะแล้วก็นะครับคอมเมนต์ด้วยความสุภาพนะใครคอมเมนต์หยาบคายนะครับไม่ให้เกียรติช่างใหญ่ช่างใหญ่ไม่คุยด้วยนะครับรวมพลังช่างผมไทยครับเรียนรู้ก้าวไกลอย่างมั่นคงและยั่งยืนนะครับนโยบายของช่างใหญ่ก็เพื่อลดรายจ่ายสร้างรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนนะครับขอให้เก่งๆทุกคนนะเอาไปต่อยอดเอาไปตั้งตัวไปสร้างงานสร้างอาชีพนะครับแล้วก็พบกันใหม่ครับคลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย